ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอบกะโหลงหามาเล่าเปิดตำนานหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ขนาดเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรยังฝากตัวเป็นศิษย์เรามารู้ประวัติหลวงปู่ศุขกันครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือพระครูวิมลคุณากรสุขเกสโรเกิดเมื่อพศสองสามเก้าศูนย์มรณภาพเมื่อพศสองสี่หกหกเป็นพระภิกษุสงฆ์สังกัดมหานิกายดำรงตำแหน่งอดีตคณะอำเภอวัดสิงห์และอดีตเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงปู่ศุขนามเดิมชื่อว่าสุขเป็นบุตรคนโตและมีพี่น้องเก้าคนเกิดในสกุลเกศเวชซึ่งเป็นชาวชัยนาทปีเกิดตรงกับปีฉลูปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่ละครับนามสกุลภายหลังใช้คำว่าเกศเวชสุริยาภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านมะขามเฒ่าตำบลมะขามเฒ่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทบิดาชื่อน่วมมารดาชื่อทองดีประกอบอาชีพค้าขายและทำสวนละครับโดยเด็กชายสุขเกศเวชในวัยเด็กขณะว่ายน้ำแข่งกับเพื่อนนั้นมารดาให้ตามขึ้นจากน้ำและพูดประชดประชันคาดโทษว่าหากไม่ขึ้นมาแล้วก็ก็ไม่ต้องขึ้นมาอีกเลยนะขณะนั้นแหละครับเรือยงแล่นผ่านท่านก็เกาะติดไปกับเรือด้วยแหละผ่านจังหวัดต่างๆจนไปถึงวัดย่านโพทองจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันคือวัดโพบางเขนนั่นแหละครับได้แต่งงานอยู่กินกับหญิงสาวชื่อว่าสมบุญประกอบอาชีพค้าขายมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนละครับถึงวัยยี่สิบสองปีท่านก็ต้องการบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาละครับที่วัดโพทองล่างโดยพระครูเชยจันทสิริเป็นผู้อุปชาเมื่ออุปสมบทเสร็จแล้วเป็นศิษย์ถ่ายทอดวิชาด้านความรู้ด้านวิปัสสนาและพุทธาคมต่างๆละครับจากที่หลวงปู่ศุขเรียนวิชาเรียบร้อยแล้วจากท่านอธิการเชยจันทสิรินะครับผมเมื่อเรียนวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนเวทมนต์คาถาต่างๆต่อมาท่านได้กราบลาพระอุปชามาจำพรรษาอยู่ที่วัดสามงานปทุมวันมาศึกษาพระปริยธรรมเพิ่มเติมและย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามราชวรวิหารณบางลำพูณที่นี้นะครับท่านก็ได้พบกับหลวงพ่อเงินวัดบางพรานจังหวัดพิจิตรก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆร่วมกันมาทั้งสองท่านจึงมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษแหละครับต่อมาเมื่อพศสองสี่สามห้าท่านได้มาธุดงค์ที่เขตชัยนาทมาจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านเองท่านได้บูรณะซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆครับที่ทรุดโทรมและก็ชำรุดนะครับขึ้นมาใหม่ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสและศรัทธาในวัดปฏิบัติของท่านและก็พระเวทวิชาคมของท่านท่านได้ศิษย์เอกนะครับชื่อว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับโดยถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้กับพระองค์จนหมดรวมไปถึงตำนานเกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ได้ผ้าเจียดจากหลวงปู่ศุขเพื่อไปแจกแก่ทหารเรือทำการทดลองอาคมโดยมียังหานทะเลนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นล่ะครับมวยคาดเชือกเขาเป็นลูกศิษย์เป็นทหารคนสำคัญของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเป็นผู้รับอาสาทดลองล่ะครับโดยหลวงปู่ศุขได้รับสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะอำเภอคนแรกของวัดสิงห์หลวงปู่ศุขอาพาธโดยโรคชราตั้งแต่ปีพศสอง องสี่หกสี่ มรณภาพในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองสี่หกหก ตรงกับปลายราชการพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวล่ะครับอายุได้ เจ็ดสิบหก ปีนับพรรษาได้ ห้าสิบสี่ พรรษาจะงงว่ากรมหลวงชุมพรฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ได้ยังไงล่ะครับนาวาตรีหลวงรักษาราชทรัพย์นะครับผมหรือรักเอกวิภาสบันทึกว่าพระกรมหลวงชุมพรเสด็จประพาสมาถึงจังหวัดตากอากาศทางเหนือเรือพระประเทียบได้จอดพักที่ศาลาวัดปากคลองมะขามเฒ่าพระองค์เห็นว่าหลวงปู่ศุขเดินลงมาเด็กวัดตัดหญ้าบริเวณดงกล้วยท่านเอาหัวปีที่กองอยู่มาลูบคำสักครู่ก็วางลงหัวปีนั้นก็กลายเป็นกระต่ายวิ่งเพ่นพ่านกันไปหมดเลยครับโดยมีกระต่ายตัวหนึ่งครับวิ่งมาถึงพระองค์ที่ประทับเมื่อทรงจับกระต่ายนั้นขึ้นมากลับกลายเป็นหัวปีซะอย่างนั้นล่ะครับนั้นกรมหลวงชุมพรจึงเสด็จไปทรงนมัสการหลวงปู่ทั้งสองสนทนากันจนถึงสี่ห้าทุ่มครับจึงเสด็จกลับลงเรือเมื่อวันรุ่งขึ้นก็เสด็จไปสนทนากับหลวงปู่อีกครั้งจนลืมอาหารกลางวันไปซะอย่างนั้นล่ะครับองค์เลื่อมใสในหลวงปู่ศุขแล้วกรมหลวงชุมพรก็ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศุขเองก็รักใคร่เมตตาพระองค์จึงถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ล่ะครับเวลาหลวงปู่ศุขลงมากรุงเทพคราวใดก็มาจำอยู่ที่วัดนางเลิ้งของกรมหลวงชุมพรเป็นประจำล่ะครับไปทางกรมหลวงชุมพรเองก็ทรงปลูกเรือนให้นะครับไว้พักรับรองท่านโดยเฉพาะทางกรมหลวงชุมพรเองก็เสด็จมาที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่าแทบทุกปีและทรงเขียนภาพวิจิตรกรรมฝาผนังตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเริ่มบำเพ็ญทุกกิริยาแม่ธรณีบีบมวยผมบนผนังโบสถ์วัดปากคลองมะขามเฒ่าล่ะครับความที่ครูศิษย์คู่นี้ต่างเป็นคนที่ภาคเพียรใฝ่หาวิชาความรู้มีอุปนิสัยมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวเช่นเดียวกันล่ะครับจึงเป็นกัลยาณมิตรแก่กันเมื่อหลวงปู่ศุขทราบข่าวกรมหลวงชุมพรสิ้นพระชนม์ที่หาดทรายลีเมื่อกลางปี สองสี่หกหก ท่านเสียใจมากครับจากนั้นก็เริ่มป่วยกระเซาะกระแสะและมรณภาพในปลายปีเดียวกันล่ะครับต่อไปเรามาฟังตำนานของหลวงปู่ศุขกันครับตำนานเล่าว่าหลวงปู่ศุขได้ฝากตัวเป็นศิษย์เรียนด้านไสยเวทหรือการเล่นแร่แปรธาตุและเรื่องด้านไสยเวทนั้นได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ปรากฏหลายครั้งมาเลยครับศิษยานุศิษย์ที่เคยเห็นก็นำไปเล่าบอกต่อกันเช่นเรื่องการผูกหุ่นพยนต์ที่ล่องหายตัวได้และการเดินบนผิวน้ำการสะเดาะโซ่ตรวนถึงปลุกเสกเลขยันต์ต่างๆหลวงปู่ศุขก็ถนัดและเป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยนะครับโดยตำนานอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศุขนั้นที่มีลูกศิษย์มาเล่าต่อๆกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับนอกจากตำนานเสกหัวปีเป็นกระต่ายแล้วยังเสกทหารเป็นจระเข้ให้กรมหลวงชุมพรทอดพระเนตรอีกนะครับและเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุดก็คือการรูดใบมะขามนี่แหละครับท่องคาถาเสกให้เป็นตัวต่อทำให้การปลุกเสกเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ศุขทุกรุ่นมีผงต่างๆได้รับความนิยมเชื่อว่าสามารถคุ้มครองภัยตามความเชื่อของผู้ได้ครอบครองนะครับกิตติมศักดิ์ในความขลังประสิทธิ์ลงในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่านจึงค่อยๆแพร่ออกจากปากคนสู่คนนะครับในเวลาไม่ช้าไม่นานคุณวิเศษของท่านค่อยๆโด่งดังขจรกระจายไปทั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดป่าคลองมะขามเฒ่าซึ่งตั้งอยู่ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอันเป็นเส้นคมนาคมสายหลักการขนส่งสินค้าตลอดจึงการค้าขายถ้าจะขึ้นล่องต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้นเพราะในสมัยก่อนถนนหนทางทางบกก่อนธุระกันดารเลยล่ะครับพอตกเวลาพบค่ำพ่อค้าแม่ค้าที่เรือเล็กเรือใหญ่จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่านนะครับเพื่อมาอาศัยบารมีของท่านช่วยป้องกันขโมยขโจรที่จะมาประทุษร้ายต่อเลือดเนื้อชีวิตทรัพย์สินถ้าจะเปรียบไปแล้วหน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือนหนึ่งชุมทางที่สำคัญเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่านแพร่ขยายไปทั่วทุกภาคทุกส่วนนะครับโดยการที่ท่านทำพระเครื่องรางของขลังได้ประสิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชทั้งๆที่อักษรเลขยันต์พื้นๆนะครับตอนนั้นเป็นเพียงเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้นแก่งกล้ามากเลยล่ะครับโดยเฉพาะกสิณธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญเป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจอิทธิฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียวสำหรับความสำเร็จวิชาชั้นสูงเรียกว่ามายาการหรือความเชื่อเรื่องการปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผลด้วยการใช้พลังหรืออำนาจเหนือธรรมชาติเช่นของขลังพิธีกรรมหรือความลี้ลับต่างๆบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการเช่นการเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อตัวแตนเสกหัวปีให้เป็นกระต่ายตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าวเสกคนให้เป็นจระเข้เป็นต้นมันเป็นมายาการชั้นสูงคือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการแท้จริงแล้วใบมะขามก็ยังคงเป็นใบมะขามหัวปีก็ยังคงเป็นหัวปีและหุ่นฟางก็ยังเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิมแหละครับเป็นแต่อำนาจจิตของท่านทำให้เขาเป็นอย่างนั้นหรือทำให้เราเห็นนั่นเองล่ะครับพระเครื่องของหลวงปู่สุดวัดปากคลองมะขามเฒ่าถือว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมที่น่าสะสมหรือเซียนพระต่างๆต้องการเก็บและครอบครองด้วยอำนาจหรือตำนานเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ด้านพุทธคุณที่เล่าต่อกันมาทำให้พระเครื่องของหลวงปู่สุดติดอันดับของพระเครื่องที่มีมูลค่าเช่าราคาสูงสุดเป็นอันดับต้นๆของวงการพระเครื่องไทยเรื่องเล่าพุทธคุณของหลวงปู่ศุขเป็นตำนานพื้นบ้านของภาคกลางจนกระทั่งได้ถูกดัดแปลงมาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องภาพยนตร์หลายๆเรื่องต่อมาละครับพระเครื่องของหลวงปู่ศุขผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับพระพิมพ์สี่ซุ้มรัศมีมีพิมพ์หลายพิมพ์มีทั้งการจารอักขระหรือไม่มีการจารวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ว่าได้ละครับเกิดขึ้นเมื่อมารดาของหลวงปู่ศุขได้ถึงแก่กรรมและได้จัดฌาปนกิจศพนะครับและในงานนั้นหลวงปู่เองก็ได้สร้างวัตถุมงคลในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีแจกจ่ายและเป็นของที่ระลึกคนที่มาร่วมงานในครั้งนั้นแหละครับผู้ที่รับแจกพระเครื่องจากท่านไปแล้วนะครับก็ได้เกิดปาฏิหาริย์แหละครับผมกลายเป็นซะอยู่ยงคงพันซะอย่างนั้นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวงาหรือสุนัขกัดก็ไม่เข้าแหละครับรุ่นนี้นะครับมักเกิดปาฏิหาริย์อยู่บ่อยครั้งแหละครับในสมัยก่อนพระวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อตะกั่วจะมีแขวนอยู่ที่คอเด็กในท้องที่ท้องถิ่นเกือบทุกคนแหละครับถ้าเป็นการขอพรหลวงปู่ศุขท่านมักจะถามว่าเองน่ะลูกกี่คนท่านก็มอบให้หมดเลยล่ะครับ ต่อมาเรามารู้จักพระนาคปกใบมะขาม พระประเภทนี้ซึ่งมีพุทธคุณเลื่องลือกันอย่างมากแหละครับ และมีศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับ เรียกสั้นๆว่าปกใบมะขาม เนื่องจากรูปพุทธคุณนั้นเป็นนาคปก ส่วนองค์พระจะมีขนาดเล็กมากๆเลยครับ เท่าใบมะขาม และยังถือว่าเล็กมากกว่านี้เป็นเรื่องธรรมดา พระนาคปกใบมะขามเลื่องลือนิยมกันแพร่หลายอาทิเช่นพระปกใบมะขามหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทชุดนี้สร้างโดยวัดอนงคารามธนบุรีในปี สองสี่หกสาม แต่เนื่องจากปลุกเสกและมีหลวงปู่ศุขเป็นเจ้าพิธี จึงเรียกกันว่าปกหลวงปู่ศุขและมีพระเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับร่วมปลุกเสกอาทิเช่นสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์พระสมเด็จพระพุทธจารย์นวมวัดองคารามนะครับ ซึ่งรุ่นแรกนี้หายากมากๆเลยครับ มีเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรก สองสี่หกหก ที่สร้างขึ้นหลังจากที่หลวงปู่ศุขมรณภาพ คือเหรียญรุ่น สองสี่หกหก เป็นเหรียญรุ่นที่สร้างจากเหรียญสตางค์แดงมาหลอมกันล่ะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็โอ้ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องราคานะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หากดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่องขอบกะโลงหามาเล่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ